ผมก็เป็นผู้ร้าย
ผมเป็นหมาจงครับ
ต้องก็เป็นพระเอกนิดหนึ่ง
อ๋อเป็นพระเอกโอ้โหนี่เสียงหล่อเป็นพระเอกมาเลยนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าทั้งทั้งสามท่านนะคะจอมยุทธของเราทั้งสามท่านพร้อมแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะไปพบกันเลยค่ะกับคัมภีร์รสแซ่บตอนตำนานรสแซ่บค่ะเชิญค่ะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เอาเลยเหรอพี่มาเดี๋ยวผมนวดพี่ให้พี่รู้ไหมว่าผมรักพี่เนี่ยยิ่งกว่าลูกคนสุดท้องของผมอีกนะ พี่จะเอาอะไรพี่บอกผมมาเลย จะนวดตรงไหนด้านไหนมุมไหนของตัวพี่พี่บอกผมมาผมจัดให้ ด้วยความเคารพและศรัทธาในตัวพี่ขอเติมสมบัติหน่อย พี่ครับ นี่จะดื่มเหล้าไหมครับ มีเหล้าสูตรพิเศษให้พี่นะครับ สูตรพิเศษ
แม่งทุนต่ำจริงๆเฮ้ย
ครับพี่ครับ
เนี่ย
พี่จะ
เอาละ
ได้ครับได้ โอ้โหพี่กินเหมือนคนอดอยากเลยนะครับเนี่ยโอ้ครับครับขยี้ครับมีศอกครับพี่ครับพี่ของสูตรพิเศษนะครับพี่
โอ้ย
ยาดองเขียวครับ
เฮ้ยพอแล้ว เอามา
เออเออไม่พี่เขาดิเดี๋ยวพี่เขา
เร็วสิ
โอ้โหครับใจร่มๆสิครับพี่ สับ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 ครับผมนวดให้พี่ครับเหรอผมจงรักภักดีต่อพี่พี่ต้องหันหันนิดนึงอ่าผมปิดเห็นไหมครับ
พี่ครับ
พี่จะนวดอโรมานวดน้ำมันหรือทำน้ำมันหมูน้ำมันแท้ เฮ้ยโอ้ย พี่เขาโกรธ นะ
มึงเป็นใครวะทำไมไม่เคารพกู
ใคร เออมันคงเห็นพี่หน้าไม่เหมือนพ่อมันมั้งโอ้ย
อยากตายนักใช่ไหม
ไม่
ฮะ
ได้อยากตายหรอกครับขอโทษผมชื่อหวงไฟหงนะครับ โอ้โห ครับเคารพครับ โอ้ยพี่
ด้วยสันดานของผู้ร้ายเฮ้ยหาเรื่องผู้ร้ายเหรอ
โอ้ เฮ้ยงานเข้า ตัดไปเลย เฮ้ยเร็วๆช่วยๆเขาหน่อยจะได้จบจบโอ้ยเร็ว เอาไปเร็ว ตามคิวดิคิวอะคิวไหนเออแบ่งๆกันไปของน้อย เออเข้าไปอีกเข้าไปอีก โอ้นะ มี footwork
หนักหนักมาเลยเออจับว่า เอาพี่ เอาตี เฮ้ยพี่เอวมันอ่อนมากเลยพี่ เฮ้ย จับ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  หมุนจับจับจับหมุนหมุนจับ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 พี่หมุนรับสตีน โอ้โห โอ้ยพี่ อย่าปล่อยมาทางนี้ดิเอาเฮ้ยเดี๋ยวช่วยช่วยกันหน่อย จัดไปจัดไป โหดไหมโหดไหมจบเลยพี่ โอ้โห โอ้ยมันเริ่มดีแล้วล่ะพี่โอ้ยพวกเรา ถึงคิวพี่แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ผมช่วยพี่ไม่ได้หรอกผมไม่สนิทกับมัน โอ้ยโอ้โห โอ้โห พี่มันแขนอีกพี่เอาไงดีพี่เอาไงพี่ เฮ้ยตามไปเก็บงาน ไปหอบสังขารไปตามงาน โอ้ อ๋อ ทำไมแล้ว เฮ้ยหยุดได้ไอ้จีไม่รอดหรอกประเทศนี้ก็ล้อมไม่หมดแล้วล่ะ มายอมให้ยำซะดีๆเฮ้ยเชื่อกันมั่งดิเว้ยโอ้โหหนามก็เยอะโอ้มันดื้อมากเลยพี่เดี๋ยวสิ นั่นใครหา location วะ แล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดมานี่ลูกมานี่เลยไงเฮ้ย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 พี่เอามาเฮ้ยเอาเฮ้ย ใครวะเนี่ยเฮ้ยพ่อมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ ยนี่โอ้ยพี่โอ้ยผมโดนเฮ้ยโอ้ยโดนด้วยพี่ โอ้โห โอ้โหพี่นี่คุณตังเอามีดปอกมะม่วงมาฆ่าคนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ พี่ช่วยตัวเองไปก่อนนะผมไม่สนิทกับมันผมช่วยพี่ไม่ได้ โอ้ยผมก็แย่อยู่เนี่ยจะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า โอ้ยโอ้ยพี่ก็มักง่ายพี่พี่พี่ส่งเดชมีดอยู่นี่พี่ โอ้ยรักรักพี่มากขอมีดมาฝากพี่ที ด้วยรักและผูกพัน เฮ้ยจะ เหลือสองตัว
อย่าเลยพี่ผมกลัวพี่ได้จริงพี่จะทำอะไรผมเลยผมขอ
สรุป
นะตัวเองดี
สรุปนะ
สรุป
ฮะ
พี่จะไปไหนก็ไปเลยยกภาชนะเก่าๆสีขาว
โอ้โหโอ้ย เป็นไรอ่ะหน่อยไปด้วยกัน อ๋อ อืม เอาอีกนิดเดียวโอ้ อ๋อ ขอบใจนะที่ช่วยหิ้วมาจากข้างล่างไม่เป็นไร ทะลวงถึงข้างบนเออ
สะบักสะบอมเลย
ดื่มเลย
เอาเอาเถอะ ขอบคุณท่านมากนะข้าชื่อหงไปหง และท่านชื่ออะไรไม่ทราบ
อ๋อ ปกติชาวบ้านเรียกเขาว่าชอลิเฮียแต่เขาฟังแล้วเขิน เขาเรียกเขาว่ามนตรีดีกว่าฟังแล้วดูเหมือนเด็กในเมือง
โอ้
ต้องเรียกเขาแบบนั้น
จากชอหรือเฮียเป็นมนตรีใครคิดชื่อนี้ให้พี่เนี่ย ขอบคุณท่านมากนะข้ามีเสี่ยวหลงเปาจะมอบให้ท่านเป็นการตอบแทน
อ๋อเสี่ยวหลงเปา
ด้วยรักและเคารพท่าน
โอ้โห
ศรัทธาในฝีมือท่าน
โอ้โหทำไมรูปร่างหน้าตามันสวยขนาดนั้นเนี่ย ไม่เคยเห็นแล้วรสชาติมันเป็นยังไง
อ๋อ ท่านลองกินดูได้เลย
ข้าลองได้เหรอจริงนะเออแต่ว่ามันกินกับอะไรกันล่ะเนี่ยก็ไม่เข้าใจ
ท่านไม่มั่นใจในการกินใช่ไหมงั้นข้าจะกินโชว์ให้ดู
เอาเลย โชว์เลยเหรอ
ใช่
กินนี่ต้องโชว์เลยเหรอ
นี่
ไหน
ที่กินเสี่ยวหลงเปาใช้ตะเกียบคีบอ้าปากแล้วใส่เลย อ้าปากแล้วใส่เลย
โอ้โห
เป็นไงวิธีกินยากไหมเอ้าเนี่ยอ้าปากแล้วใส่เลย
โอ้มัน ไม่ยากหรอกแต่ก็
อ้าปากแล้วใส่เลยเอาพี่กินสิ
ถ้า ข้ากินหมดแล้วข้าไม่กินแล้วล่ะ
ที่เหลือพี่กินเลย
ใจเย็นไว้นะตอนนี้ข้ามีเมนูเด็ดจะแนะนำให้กับเจ้า รอสักครู่
จริงดิ
เดี๋ยวมาแป๊บเดียวบ้านอยู่ไม่ไกลทุนน้อย
เอาเอา
นี่เลย มาแล้ว สูตรลับเฉพาะ หรือจะว่าเป็นสูตรใหม่ก็ได้รับรองถ้วยชามนี้ไม่มีใครรู้จักต้มยำกุ้ง
จริงเหรอท่านต้มยำกุ้ง
และโดยเฉพาะกุ้งที่มาจากแม่น้ำฮวงโหด้วยไม่ใช่กุ้งที่หาง่ายๆใช่เอางงสิกินเลยไม่ต้องเกรงใจกินสิเอาเลย
มาไกลมากเลยนะ
นี่ข้าจะกินให้ดูก่อน
ช้อนสอนเด้เลยกินให้ดูก่อน
สดน้ำก่อน
อ๋อ
กุ้งอย่าเพิ่งกิน
เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
เก็บไว้ประดับชามโกโก้ อืม
เป็นไง
ตักไปทั้งน้ำ
เออจะเหลือบ้างไหมเนี่ย
อืม
เหลือเศษเศษเสี้ยวๆบ้างไหมเนี่ย
อืม โอ้ยเยี่ยมจริงๆเอาลองดูสิ
อ๋อเหรอขอบใจมาก
มา ช้อนมีอันเดียว
เอาเอาดิ
กินน้ำไม่อยากกินกุ้ง
ช้อนเดียวกัน
กุ้งหายาก
โอ้โหแซ่บ แซ่บมาก
โอ้ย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 
ของมันเหลือแต่น้ำ
งงงงเลยโอ้โห
เรื่องเลยอ่ะ
เออ
น้ำเพียวๆโอ้ย
เออ
อืดน้ำ
อืม
นั่นเดี๋ยวดิ
โอ้นี่จ๋า
ในในเมื่อต้มยำกุ้งท่านอร่อยขนาดนี้ และเสี่ยวหลงเปาข้าก็อร่อยขนาดนั้น
เออ
ข้าว่าเราน่าจะมาร่วมกันทำอะไรที่มันอร่อยแบบมันอร่อยสักจานดีมะ
งั้นเขาว่าสร้างอนุสาวรีย์ไว้เป็นหลักฐานเลยดีมาก
ถูกต้องก่อนจะอนุสาวรีย์
ฮะ
เราไปเขียนคัมภีร์กันสักเล่มจะดีกว่าเป็นหลักฐานให้ชาวโลกได้รู้
คัมภีร์เนี่ยนะได้เลย
ใช่ นี่
เอาเลยถ้าเริ่มก่อนเลยใช่
สูตรแห่งความอร่อย เสี่ยวหลงเปา
นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเขียนอีกเขียนอีกได้ใช่ไหม ดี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 เติมเข้าไปอีกหน่อย
อ้าว ได้แล้วครับเลย
เยี่ยม
อืม
เยี่ยมมาก
ได้เลย
อ๋อ
ไม่ yes เอ๊ะ แล้วเราจะตั้งชื่อคัมภีร์นี้ว่าอะไรดีล่ะเนี่ย
โอ้โหคำถามนี้ยากมากเลยนะเนี่ย
คิดเดี๋ยวคิดหน่อยคิดหน่อย
โอ้
เออ
ก็คิดนานนะเนี่ย
เออ
คัมภีร์รสสุด
โอ้โหคัมภีร์รสแซ่บอย่างนั้นเหรอ
ใช่
สุดยอดคัมภีร์รสแซ่บ
คัมภีร์รสแซ่บ